คัมแบ็กกลับมาเล่นละครทั้งทีจะธรรมดาได้ยังไง นางเอกซุปตาร์อั้ม พัชราภาขอจัดเต็ม ขนแบรนด์เนมจากตู้เสื้อผ้าที่บ้านมาเข้าฉากด้วยตัวเอง ชนิดฝ่ายคอสตูมกองละครจากศัตรูสู่หัวใจประหยัดงบไปเต็มๆ โดยทีมงานกองละครจากศัตรูสู่หัวใจเผยคลิปจาก ไอ จี Story ว่า สาวอั้มจัดเต็มขนทีมงานฝ่ายคอสตูมมาช่วยเลือกดูเสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับของใช้แบรนด์เนมต่างๆ มูลค่ารวมหลายล้านบาทที่บ้านของเธอเมื่อวานนี้ เพื่อไว้ใส่เข้าฉากในละคร จากศัตรูสู่หัวใจให้สมฐานะตัวละคร โสภิตาไฮโซสาวมาดนางพญา ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งชุดเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า แอคเซสซอรี่ต่างๆนั้นอลังการงานสร้างสุดๆ ทุ่มทุนสร้างขนาดนี้รับรองว่าจากศัตรูสู่หัวใจต้องเป็นอีกหนึ่งผลงานขึ้นแท่นของสาวอั้มแน่นอน